แม่ นี่แม่ทำบ้าอะไรของแม่เนี่ย แก่กูจะเข้าโรงอยู่แล้วยังซักผ้าให้เป็นอีกเหรอ
แต่แม่ก็ซักผ้าให้ลูกแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะลูก
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
คุณก็แม่นะสิใช้แปรงซักผ้าเนี่ยซักสูทตัวเป็นหมื่นของคุณพังหมดแล้วเนี่ย
นี่คุณแม่เขาเพิ่งมาจากต่างจังหวัดอ่ะเขาไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอกคุณอ่ะหัดพูดดีๆกับแม่เขาบ้างไม่มาด่าอะไรแบบนี้ แม่ครับสูทตัวเนี้ยมันต้องซักแห้งเท่านั้นครับแม่เอาแปรงมาขัดแบบเนี้ยมันไม่ได้นะครับ
จะไม่รู้เรื่องได้ยังไงแก่ขนาดนี้แล้วนะ เฮ้ย อารมณ์เสีย
เดี๋ยวก่อนสิคุณ แม่ครับแม่อย่าใส่ใจคำพูดของฟีนะครับวันนี้แม่น่าจะเหนื่อยมามากแล้วอ่ะเดี๋ยวแม่ขึ้นไปพักก่อนนะ ส่วนเรื่องสูทตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจัดการเอง
จ้ะ
คุณ มาดูแม่หน่อยสร้างปัญหาอีกแล้วเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย
แม่ หนูให้แม่อยู่เฉยๆเนี่ยแม่ไม่ชอบเลยไงฮะแม่จะล้างรถทำไมหนูไม่ได้สั่งให้ล้างแม่จะล้างทำไม
ก็แม่เห็นว่ารถของลูกมันเปื้อนน่ะแม่ก็เลยจะล้างรถให้ แต่รอยที่มันเปื้อนตรงเนี้ย แม่ขัดเท่าไหร่มันก็ขัดไม่ออกอะลูกแม่ก็เลย
แม่ก็เลยเอาฝอยขัดหม้อมาขัด แม่นี่แม่คิดอะไรอยู่ใครสั่งใครสอนแม่ นี่รถนะ ไม่ใช่ถ้วยชามเฮ้ยหนูนี่เหนื่อยกับแม่จริง
เกิดอะไรขึ้นอ่ะคุณ
คุณก็ดูเอาเองแล้วกัน
แม่เขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะเขาแค่อยากจะช่วย
ช่วยเหรอ แม่ช่วยอยู่เฉยๆดีกว่าไหม เนี่ยสร้างความวุ่นวายไม่หยุดเลย
แม่ขอโทษนะ แล้วรถเนี่ยมันซ่อมได้ไหมฮะลูก
ซ่อมเนี่ยมันซ่อมได้แต่มันใช่เรื่องไหมที่ต้องมาซ่อมเนี่ยฮะ ทุกวันเนี้ยหนูก็เหนื่อยมากพอแล้วนะแม่ช่วยอยู่เฉยๆได้ปะ
หยุดได้แล้วนะคุณ
ฉันไม่หยุดฉันยังพูดไม่จบ แม่ทุกวันเนี้ยหนูทำงานก็เหนื่อยมากพออยู่นะต้องมาเหนื่อยกับแม่อีกอ่ะ
คุณผมบอกให้หยุดได้แล้วไง
คุณนั่นแหละหุบปากไปเลย เพราะคุณคนเดียวเลยนะแม่อยู่บ้านนอกก็ได้อยู่ละคุณจะไปรับแม่มาทำไมฮะ มันมาสร้างแต่เรื่องเดี๋ยวก็เรื่องโน่นเดี๋ยวก็เรื่องนี่
คุณผมบอกให้พอได้แล้วคุณพูดแบบนี้กับแม่ได้ไงอ่ะ เขาเป็นแม่คุณนะไม่ใช่ลูก เขาอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลเพื่อที่จะได้อยู่กับคุณ แม่เขาก็อายุตั้งขนาดนี้แล้วอ่ะเขายังตั้งใจที่มาดูแลคุณ แต่สุดท้ายเขาได้อะไรกลับไปบ้างแม้แต่คำชมยังไม่มีเลยมีแต่คำด่า ผมถามอะไรคุณหน่อยเถอะตอนคุณเป็นเด็กอ่ะคุณไม่เคยซนบ้างเลยเหรอคุณไม่เคยทำข้าวของเสียหายบ้างเลยเหรอ แล้วแม่คุณอ่ะเคยด่าคุณแบบนี้ไหม คุณเองก็มีลูกอะนะลองมองในมุมของความเป็นแม่ดูบ้างสิ ถ้าวันหนึ่งอ่ะคุณแก่ตัวลงไปอ่ะแล้วลูกมีนิสัยแบบคุณอ่ะคุณจะโอเคเหรอ
ก็ฉันพูดความจริงอะ รถเป็นรอยขนาดเนี้ยไปซ่อมเนี่ยไม่เสียเงินหรือไง
มันก็ใช่แต่ผมจะไม่ซ่อมมัน
คุณหมายความว่าไงอะ
ผมจะเก็บรอยนี้ไว้ให้มันเตือนความทรงจำของคุณไปตลอดชีวิต ว่าคุณเคยทำอะไรกับแม่ไว้บ้างในวันนี้ ผมว่าสิ่งที่ควรซ่อมอ่ะไม่ใช่รถหรอกนะแต่เป็นคุณมากกว่า คุณอย่าเห็นสิ่งอื่นสำคัญไปกว่าแม่คุณสิ คุณลองกลับไปคิดทบทวนดูบ้างนะ แม่ครับเราเข้าบ้านกันเถอะ แม่ ทำไมแม่ถึงมาอยู่ตรงนี้ล่ะครับ ผมขอโทษครับแม่ ขอโทษครับ
ลูก ลูกไปโดนใครทำร้ายมา แล้วลูกไปอยู่ที่ไหน รู้ไหม ว่าแม่เป็นห่วงลูกขนาดไหนอะ ลูก ลูกก็เรียนจบแล้ว ลูกไม่คิดจะไปหางานทำ ช่วยแม่แบ่งเบาภาระในบ้านบ้างเลยเหรอ
นี่แม่ ทำไมผมต้องไปหางานทำด้วย บ้านเราก็ออกจะรวย มรดกที่พ่อทิ้งไว้ก็มีตั้งเยอะแยะ ใช้เป็นชาติก็ใช้ไม่หมดแล้ว
ลูก ที่แม่พูดเนี่ย เพราะแม่หวังดีนะ แม่ก็ไม่รู้จะอยู่กับลูกไปอีกนานแค่ไหน แม่ อยากให้ลูก ช่วยเหลือตัวเองได้ในวันที่ไม่มีแม่อยู่แล้วนะลูก
ผมก็หวังไว้แบบนั้นแหละแม่ พูดมากนะ น่ารำคาญจริงๆ เออ ผมจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนพอดี ขอตังค์หน่อยสิ
ขออีกแล้วเหรอ อ่ะ
ห้าร้อย มันจะไปพออะไรครับแม่
ก็มีอยู่แค่เนี้ย
แล้วนี่ล่ะเรียกอะไรใบมะม่วงเหรอเนี่ย
แล้วไม่คิดจะให้แม่ไม่มีติดเนื้อติดตัวอยากกินอะไรก็ได้กินบ้างเลยเหรอลูกเอ้ย
เรื่องของแม่สิ แก่แล้วจะกินอะไรตั้งหนาวะ
ลูกเทวดา ฉันไปทำอะไรไว้เนี่ยลูกฉันถึงได้เป็นแบบนี้
โถ่ย ฝากไว้ก่อนแล้วกัน มันเล่นทีไรก็เสียทุกทีเลยวะ ไอ้เสียไก่ หรือว่ามันจะโกงกูวะ แม่กูมีโฉนดนี่หว่า รอก่อนแล้วกัน กูกลับเอาคืน
นี่ลูก ลูกทำอะไร แล้วเอาโฉนดไปทำอะไร
แม่ไม่ต้องมายุ่ง ผมยังไปจำนอง
ไม่ได้นะ นี่มันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่แม่มีอยู่ ถ้าลูกเอาไปจำนอง แล้วแม่จะไปอยู่ที่ไหนล่ะลูก
ก็เรื่องของแม่สิ
ไม่ได้นะแม่ ต่อไปนี้ อย่าจากแม่ไปไหนอีกนะลูก
ครับแม่ ผมขอโทษนะครับแม่ ผมขอโทษจริงๆครับ
แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย แม่รักลูกนะ
แม่ครับ จากนี้ไป ผมสัญญานะครับ ว่าผมจะเลิกเหล้า จะเลิกการพนัน จะเลิกเที่ยว ผมจะกลับมาทำงาน แล้วดูแลแม่เองครับ แม่ยกโทษให้ลูกทรพีคนนี้นะครับแม่ นะครับ
ลูก แม่ไม่เคยโกรธลูกเลย แม่รักลูกมากนะแม็ก
สา อย่าไปเลยนะน้อง เชื่ออย่างที่แม่บอกเถอะผู้ชายคนนั้นมันไม่เหมาะสมกับน้องหรอกนะ
พี่ตา แต่ว่าหนูรักเขา หนูอยากอยู่กับเขา ตั้งแต่เล็กจนโต หนูเชื่อฟังคำพ่อแม่มาโดยตลอด แต่ครั้งนี้หนูขอเลือกเองนะ
อย่าไปสนใจมัน ปล่อยมันไป แล้วอย่ามาเสียใจที่หลังนะ ถึงตอนนั้นอย่าร้องไห้กลับมาให้พวกเราเห็นก็พอ
ต่อให้หนูไม่มีที่ไป หนูก็ไม่มีวันกลับมาให้แม่เห็นหน้าแน่นอน คอยดู
เออไปเลยอวดดีนะ
พี่แม็ก
นั่งก่อนนะ สาวางใจได้เลยนะ พี่สัญญาพี่จะตั้งใจทำงานเพื่อสร้างอนาคตของเรา สักวันเราต้องมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองแน่นอน
ค่ะ พี่แม็ก หนูเลือกพี่แล้ว ยังไงหนูก็เชื่อในตัวพี่ค่ะ
ยังไม่นอนหรอ
พี่แม็ก ทำไมพี่กลับเวลานี้ทุกวันเลย พี่ไม่แบ่งเวลาให้ฉันเลยนะ ช่วงเนี้ย พี่เปลี่ยนไป ดูไม่สนใจฉันเลย
ที่พี่ไปทำงานทุกวันนี้เพราะใครล่ะ ไม่ใช่เพ่อสากับบ้านหลังนี้หรอพี่ทำงานเสร็จก็ต้องมีบ้างสิที่ไปดื่มต่อกับเพื่อน จะบ่นอะไรนักหนาวะ น่ารำคาญ
แต่พี่สัญญากับฉันแล้วนี่ ว่าวันนี้จะอยู่ฉลองวันเกิดกับฉันน่ะ
ไปสัญญาตอนไหนวะ
แม็กลูกรัก ในเมื่อลูกยังไม่คิดวางแผนแต่งงานกับสา แม่ว่าสาไม่เหมาะสมกับลูกหรอก แม่หาคนใหม่ให้ลูกดีกว่านะ
แม่ นั่นแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ลูก แม่เอง สาไม่ต้องกลัวนะลูก สา ลูกเลิกกับเขานานเท่าไหร่แล้วลูก
หนึ่งปีแล้วค่ะแม่
ฝนตกฟ้าร้อง ลูกยังกลัวเหมือนเดิมไหมเนี่ย
ไม่ค่อยกลัวแล้วค่ะ แม่คะ หนูขอโทษ หนูผิดไปแล้วค่ะ ที่หนูไม่เชื่อฟังแม่ หนูไม่อยากให้แม่ต้องมาเป็นห่วง หนูเลยต้องรับผิดชอบต่อความผิดพลาดของหนู คนอื่นเขาจะได้ไม่เอาแม่ไปนินทาได้
เด็กโง่เอ้ย ลูกทำไมคิดเองเออเองอย่างนั้นล่ะแม่ ไม่สนใจหรอกกับคำพูดคนพวกนั้นแม่อยากเห็นลูกมีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่มีความสุขหลังแต่งงาน เงินไม่มีอ่ะ เราหาใหม่ได้นะลูก แต่พ่อกับแม่สิ ไม่รู้จะอยู่ไปอีกนานแค่ไหน ถ้าพ่อกับแม่ตายไป ลูกหาใหม่ไม่ได้แล้วนะลูกกลับบ้านเราเถอะนะลูกนะ แม่เสียใจ ที่แม่เคยพูดไม่ดีกับสาอย่าโกรธแม่เลยนะลูกไม่ว่าลูกจะตัดสินใจอะไรในอนาคต แม่ขอเป็นกำลังใจให้ลูก อยู่เคียงข้างลูก กลับบ้านเรานะลูก
ค่ะแม่ ต่อไปหนูจะไม่ทำให้แม่เสียใจอีกแล้วนะคะ หนูรู้แล้ว รักที่แท้จริง รักที่ยิ่งใหญ่ คือรักจากแม่ ค่ะแม่
มึงใช่ไหมที่ขโมยเงินกูไปอ่ะ
ฉันไม่ได้เอาไป
ถ้ามึงไม่ได้เอาไปแล้วใครเอาไปฮะ
ไม่รู้ พี่ปล่อยฉันเถอะนะฉันขอร้องเลยปล่อยฉันเถอะ
ถ้าแกไม่ได้เอาไปแล้วมึงจะหายไปไหน
ฉันขอร้องเลยฉันขอเวลาอีกสองสามวันฉันสัญญาฉันจะหาเงินมาคืนให้เร็วที่สุดปล่อยฉันเถอะนะ
ครับ คุณทำร้ายผู้หญิงคนนี้ทำไม
นี่ไอ้หน้าจืด มันไม่ใช่เรื่องของมึง มันเป็นเรื่องของกูกับไอ้นางนี่ ถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็ มึงรีบถอยไปซะ
คุณคะช่วยหนูด้วยนะคะช่วยหนูด้วยนะคะ
มึงจะจ่ายไม่จ่าย ถ้ามึงไม่จ่ายอ่ะมึงได้เจอดีแน่
พี่คะ หนูไม่มีจริงๆหนูสัญญาหนูจะหาเงินมาคืนพี่ให้เร็วที่สุดพี่อย่าทำอะไรหนูนะ
คุณครับ ผมจะช่วยน้องเขาเอง
ได้ มึงอยากจะช่วยมากใช่ไหม งั้นมึงก็จ่ายมาเลยสองหมื่น จะได้จบจบ
นี่ครับเงินสองหมื่นแต่ว่า คุณต้องปล่อยน้องเข้าไปนะครับ
ก็แค่เนี้ย
น้อง เป็นอะไรมากไหม
ไม่เป็นไรค่ะ หนูขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ถ้าไม่ได้พี่ช่วย หนูต้องแย่แน่ๆเลย
ไม่เป็นไรครับ ต่อไปน้องจะทำอะไรก็คิดให้ดีๆนะครับ ทุกวันนี้อันตรายมาอยู่รอบตัว
ค่ะ ขอบคุณพี่มากๆนะคะ
ถ้างั้นพี่ขอตัวก่อนนะ
ค่ะ
เมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย
พี่มาแล้วจ้ะลูกปลา
โอ๊ย พี่พีพี่แม่งมือโคตรหนักเลยอะ
เอาน่ะเพื่อเงินอ่ะ เจ็บนิดเจ็บหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง อ่ะให้ส่วนแบ่ง
นี่ แต่มันก็คุ้มนะพี่ ว่าไปไอ้หมอนั่นนี่ก็โง่ชะมัดเลยเนาะ
เนอะคนโง่เลยนะ เฮ้ย งั้นไปก่อนนะ
โอเคพี่ขอบคุณมากนะแต่ว่าวันหลังอะถ้ามีอะไรอย่างเงี้ยจ้างฉันได้อีกนะ
เออเออ หยุด หยุด
เฉย เฉย นี่
คุณตำรวจครับ จับผมทำไมครับเนี่ยผมไม่ทำอะไรผิดนะครับ
ไม่ทำอะไรผิดนั่นหรอ แล้วนี่คืออะไร
อ่ะนี่ส่วนแบ่ง
อืม ก็คุ้มเหมือนกันนะเนี่ยพี่ ว่าไปไอ้หมอนั่นนี่ก็โง่ชะมัดเลยเนาะ
เออว่ะโง่จริงด้วย งั้นไปก่อนนะ
โอเคพี่ขอบคุณมากนะ
เออ
ทางเราได้รับแจ้งมาว่า คุณคือแก๊งต้มตุ๋นและหลอกลวงคนมาหลายคนแล้ว ทางเราจึงขอจับกุมคุณข้อหาหลอกลวงเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินของคนอื่น ไปไปโรงพัก ไป
เจอคนหรือเปล่าอ่ะ
น่าจะใช่ครับ
รีบลงไปดูเร็ว
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับคุณผู้หญิง เราก็แค่ขอทาน แค่นี้ไม่ตายหรอก
นี่ นายพูดอะไรของนายเนี่ย คุณคะ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรครับ
แต่ฉันว่า คุณได้รับบาดเจ็บนะคะ ให้ฉันไปส่งโรงพยาบาลไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับ เจ็บแค่นี้เอง ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาลหรอกครับ
งั้นเดี๋ยวทางเราจ่ายค่าเสียหายให้นะครับ
ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกครับคุณผู้ชาย มันก็บอกแล้ว ว่าไม่ได้เป็นอะไร
ไม่เป็นได้ไง ก็เพราะแกไม่ใช่เหรอขับรถไม่ดูทางอ่ะ
ก็ ผมมัวแต่ดูคนไงครับ เลยไม่ได้ดูทาง
หมายความว่าไง
อ๋อ เปล่าครับ ผมหมายถึงดูคนข้างทางอะครับ
นี่แกหาว่าฉันกับภรรยาเนี่ย เป็นสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้เหรอ
เออ คือว่า ไม่ต้องให้อะไรก็ได้นะครับ คือ ผมไม่เป็นไรจริงๆครับ
ฉันจะให้เงินคุณ คุณก็ไม่เอา จะพาไปส่งโรงพยาบาล คุณก็ไม่ไป คุณดูรีบๆนะคะ ให้ฉันไปส่งไหม
ไม่เป็นไรครับ คือว่าผมเก็บกระเป๋าใบนี้ได้แล้วก็กำลังจะเอากระเป๋าใบเนี้ยไปให้ตำรวจ คือผมกลัวเจ้าของเขาจะตามหาครับ
คุณคะ แล้วรถของเราจะเสร็จเมื่อไหร่คะ
ก็อีกสักเดือนหนึ่งล่ะ
ขนม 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 ขนมกระเป๋า ขนม กระเป๋า ขนม
กระเป๋านี่มันคุ้นๆนะครับ เหมือนของคุณผู้หญิงเลย
ใช่ ไม่ผิดแน่นอน
แล้ว ผมจะรู้ได้ยังไงครับ ว่ากระเป๋าใบเนี้ยเป็นของพวกคุณจริงๆ
ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณก็เปิดดูได้นะคะ ในกระเป๋าเนี้ยมีเงินสดอยู่สองแสน บัตร เอ ที เอ็ม หนึ่งใบ แล้วก็ ถุงยางหนึ่งชิ้นนะคะ
กระเป๋าใบนี้ เป็นของคุณจริงด้วยครับ นี่ครับกระเป๋าของคุณผมคืนให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้างั้น ผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนครับ แล้วคุณทำงานอะไรเหรอครับ
เมื่อก่อนผมเป็นยาม แต่บริษัทปิดตัวลง ผมก็เลยตกงานครับ ไปหางานทำที่ไหน ก็หาไม่ได้ ได้แต่เก็บขวดขาย เพื่อประทังชีวิตไปวันนะครับ
ตอนนี้บริษัทผมมีตำแหน่งรปภว่างอยู่พอดีนะครับ คุณสนใจไหม
แต่ว่า ผมไม่มีวุฒิการศึกษานะครับ
วุฒิเนี่ย มันไม่สำคัญเท่าคุณธรรมและความซื่อสัตย์หรอกนะคะ
งั้นตกลงครับ ขอบคุณนะครับที่ให้โอกาสผม
ไม่เป็นไรค่ะ โอกาสเนี่ย มีไว้สำหรับคนที่ดี และก็ซื่อสัตย์เสมอนะคะ
ขอแค่คุณตั้งใจ ผมเชื่อว่าคนดีๆอย่างคุณทำได้ทุกอย่าง คุณพร้อมเริ่มงานเลยใช่ไหม
ครับพร้อมแล้วครับ